ไปได้ไหมอะ
ไปได้ไหมอ้วนเมื่อกี้เจอ ลุงแก ทำคอกแพะ ไอ้ไม่ใช่แกขนผักกระ กระเฉดมา
นั่นน่ะแกจอดแล้วลงไปถามแก
ผมก็เลย ขับตามแกแกเลี้ยงแพะแน่นอน เลยว่าจะทำเออมาดูว่าคอกแกเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะลงไปถามแกก่อนไป อ่ะถือลงไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลงไปถามแกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไว้ในรถไปก่อน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแพะ ของลุงลุง ลุงแกะลุงชื่ออะไร
ชื่อกอบ
ลุงกอบ ของลุงกอบคอกแพะที่ ที่ที่ไหน
ไหน
แถวเนี่ย
ของไผ่
คลองไผ่เขายาย
ปากทางปากทางก็มีคอกนี่
เขายายเที่ยงใช่ไหม
เขาจะเที่ยว
อ๋อครับ
ขายไปเยอะหมดแล้วมันวางนี่มันหากระถิ่นยาก
อ๋อ เมื่อเมื่อก่อนนี่เลี้ยงเยอะไหม
เมื่อก่อนก็เป็นร้อยเหรอ
เนี่ย
คุณดูคอกมันเป็นอะไรไง
อ๋อ
ใหญ่สองคอกเหรอสองทีเลย
ใหญ่สองทีแล้ว
แต่ก่อนมันอยู่นี่ ที่นี่ที่แรกกับคอกน้อยที่นี่มันออกมามันแน่นกัน
ครับ
ย้ายออกไปมันเหลือไม่กี่ตัวดอกมันตาย
อืม
วางนี่วางฝนตกทุกหามันไม่ได้มันจะมันไปกินใบอะไรท้องอืด
อ๋อ อ๋อก็สวยเนาะ
เลี้ยง แบบ ธรรมชาติเลยไม่ได้มีอะไรให้มันกิน
เนี่ย ก็ตัวตัวใหญ่ดีนะ
มี มีแต่กระถินอย่างเดียว
อ๋อ ทำไมมันถึงตายได้วะ
มันท้องอืดเหรอ
อ๋อแพะท้องอืดเนี่ยลุง
ท้องอืดมันปล่อยมัน รักกระถินไม่ได้มันขึ้นเขาจะมันไปกินใบอะไรแต่แขกมันว่าถ้ากินใบมุกมันนี่ก็อืด
อ๋อ ใบบุกมัน
ใบมุกมันเนี่ยต้นมัน
อืม ครับ
ใบอ่อนมัน
ตัวขาวๆนี่พันธุ์อะไรลุง
ซาแนน
ซาแนน นั่นตัวใหญ่ดีแท้
ซาแนนโครงสร้างมันเรียวๆยาวๆมีแต่น้ำหนักมี
น้ำหนักดีไหม เลี้ยงมากี่ปีแล้วลุง
สามสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว อืม
สามสี่ปีแล้ว
ครับ
แต่ก่อนในในตำบลคลองไผ่ก็มีคอกนี้คอกเดียวเจ้าเดียว
อ่าอยู่บนคลองไผ่บนเขาเลยหน่อยนะ
ทางขึ้น
เขาไหมเนี่ย ทางขึ้น
ทางขึ้นกังหันลม
อ๋อก็ทางขึ้นของเขายายเที่ยง
นั่นแหละเขาพวกมาเที่ยวเขา ถามถามพวกทางบนว่าก็ไหนแพะแพะเขาก็บอกเขาก็เลี้ยวมานี่แหละ
อ่าครับ
พอใจเขาก็จับไปแต่ก่อนแพะมันหลาย เป็นร้อย
อืม เมื่อก่อนก็เลี้ยง ประมาณนี้นะ ลึกๆมาอีกนี่
ๆนี่แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันเลี้ยงแคบๆนี่
ครับ
นี่มันมาหลายมันแน่นนั่นก็ต้องออกไปนู่น
อ๋อ
นั่นก็เพิ่งรื้อ รื้อบ้านนอน
ครับ
มันหลายมันแน่นกันโอ้ยชนกันแข่งหักขาหัก
อืม หากฐินทุกวันเลยนะลุง
ทุกวันว่างั้นวันละสามเที่ยวเต็มเต็มอย่างนี้แหละ
ครับ
ที่นี่มันน้อยตัวแล้วก็ นี่เดี๋ยวลงให้มันกินตอนเช้าก็ไปเอาใหม่
อืม
ลงลงตอนเย็นนี่ลงพักหนึ่ง
ครับ
พอกินหมดแล้วก็มาเก็บออกแล้วก็ลงให้มันกินกลางคืนอีกพักหนึ่ง
อืม
ตอนเช้าก็ไปตัดใหม่
ครับ อ๋อลง วันหนึ่งนี่ลงกี่รอบเนี่ย
เมื่อเช้านี่ลงไปแล้วเที่ยว
ครับ
นี่ตอนเย็นจะต้องลงอีกสองเที่ยว
ลงอีกสองเที่ยว
ลง
ตอนกลางคืนก็ให้เขากิน
พอกินปั๊บพอมืดเองเอาเก็บก้างลง
อ่า
แล้วเองก็เอาลงให้มันกินกลางคืน
อ๋อ
ตอนเช้าเองก็สายหน่อยเอามาให้
ครับ อืม ไฟนี่จุดอย่างงี้ตลอดใช่ไหม
ต้องสุมที่
อืม สมทิ้งเรื่อย
เรื่องแบบ บ้านนอกเองเลยแหละ
ๆง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆ บนลานมันไม่ใช่มันนอนนะมันก็นอนกลางเดินคืองัวคือควายเองนี่แหละถ้าฝนไม่ตก
มันมันก็ลงมา
นอนนี่แหละ
อ๋อถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
นั่นเลยถ้าแห้ง
ครับอืม
ถ้าฝนตกไม่ได้ ฝนตกแฉะมันไม่ชอบแฉะไงล่ะ
อืม ครับ
นี่แหละเหลือแค่นี้
จะเลิกไหมหรือว่าจะเพิ่มไปเรื่อย
ไม่เพิ่มดอกลูกคอกมันออกมาก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ
ๆก็เอาแค่นี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเอาแพะจากอื่นมารวมมารวมเลย
อืมก็เก็บ เก็บแม่พันธุ์เก็บลูกอะไรไว้อย่างเงี้ยนะ
ออกมาก็เลี้ยงไว้ในนี่เลย
อ๋อ
แล้วไม่เคยเอาแพะคอกอื่นมาเลยถ้ารถถ้ารถมาจับแพะถ้ามีแพะไม่ให้เข้ามานะนี่
ทำไม
เออ
กลัวโรคมาเนี่ย
วัวมาก็รถเลย
อ๋อ
ถ้ารถเปล่าๆล่างมาแล้วเข้ามาเลยเข้ามาจับหน้าคอกเลย
อืม
ถ้าโทรเข้านะ
อ๋อต้องทำแบบนี้
คือว่าแพะนี่มันไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรไม่ได้มียาฉีดยาอะไรเลย
อืม
มีแต่ยาพยาธิ
ฉีดพยาธิอยู่
กอก กอกเอายาพยาธิ ใช่ใช่สลิงใส่ปาก
ใช้ ใช้ตัวไหน หรือหรือว่าผสมเอาหรือว่าซื้อตามท้องตลาด
มัน ซื้อกระล้านเขาสีคิ้วไม่มีมีอยู่ ตังนำเกษตรอยู่ปากช่องอ่ะเป็นรถเขียวๆ
อ๋อครับ อันนี้เนาะ
อันนี้แหละยาถ่ายไป
ยาถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายไปยา
อืม แล้วแล้วใช่อะไรอีก นอก
ไม่มีหรอกมีแต่อันนี้นี่เวลา เวลามันขี่ลงท้องเองก็ ตอกยาธาตุนี่แหละกอกมัน
ยาธาตุน้ำขาวเนี่ยนะ
ยาธาตุน้ำขาวยาคนเองนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ก็มีแค่นี้แหละนี่
แบบบ้านๆใช่ไหม
อันเดียว เอาแบบพื้นบ้านไม่มีไม่มีอะไรอื่นเลยตะเลียงตะลิ่งหลอดยงหลอดยาไม่มี
แต่แพะ ครับ
มีแค่นี้
ลุงก็เอาไว้อย่างงี้นะ
มัน เมื่อสภาพเลยจะเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ๋อ ถ่ายดีไหมลุง
มันก็เข้าท่าดีนะ
ครับ
กอกมัน ตัวน้อยก็กอกสองซีซี
อืม ตัวใหญ่ก็ตามมานี่นะ
ตัวใหญ่ก็ห้าซีซี
ห้าซีซีตามตามน้ำหนักไหม
ตาม ตาม มันกี่เดือนกี่เดือนนะ
อืม
เพราะมันยังไง
นี่ดูบรรยากาศของแก อยู
มัน่
เขาเรียกอะไรนะเขายายเที่ยงทางขึ้นเขายายเที่ยงใช่ไหมลุง
ทางขึ้นเขาได้เที่ยว
อืม เมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้อย ตอนนี้เหลือ
แล้วก็ยี่สิบตัวไม่ถึง
เหลือสิบกว่าตัว เพราะว่ามันตายท้องอืดใช่ไหมลุง หน้าฝนนะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ
เองหากระถินให้มันกินไม่ได้มันปล่อยมันเข้าป่ามันไปกินใบอะไรต่อใบอะไร
อ๋อ
เองไม่รู้มัน
ปล่อยเขาปลา
ปล่อยเลยนี่ ปล่อยมันก็ขึ้นไปบนเขาไปหากินอะไรเข้าป่าเขาลกกินไป
อืมครับ
ทั่วเองก็ไม่รู้
ครับ
เนี่ยใบเขาแขก ถามแขกมันว่ากินใบนี่มันอ่อนท้องอยู่ได้ใบมุกมัน
เนี่ยนะ
นี่ล่ะ
อันนี้ใบอะไรนะ
ใบมุกมัน
ใบโมกมัน กินได้ไหม
กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้
แต่แพะกินยังท้องอืด
อืม อ๋อ
อันนี้ก็สั่งมาจากลพบุรี
ตัวตัวตัวไหนตัวผู้เหรอ
ก็บูแหละ
อ๋อพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์มาจากลพบุรี ฟาร์มอะไรลุง คอกอะไร
ไม่ไม่รักไม่เคยไปเห็นฟาร์มเขา คือว่าเวลาที่จับโทรปั๊บเขาจะมาหรือเขาจะมาจับ
อ๋อไปมา
มันขาประจำกันคือว่าเขา เขาจะมาจับแพะตามสายพันธุ์เขา
ครับ
เพราะว่าเองเอาพ่อพันธุ์เข้ามา
อ๋อ ไปเอาที่ไหนเขาก็ตามมาเอา
อันแหละโทรบอกเขาเขาจะมาเอาสายพันธุ์เขา
เออ เออเออเออ
สารคามเขาก็มาให้เบอร์ไว้เหมือนกัน
สารคามนะ
สารคาม
สารคามน้ำไม่ต้องดูนะ
สารคามเขาก็ มาเหมือนกัน
<laughs> มาไกลเลย แต่เขาเขาก็ล่องมาหมดอะเนาะ
โอ้ยมาหมดแล้วคอกแพะตรงไหนเขา
เขารู้นะลุงนะ
เขาดูในเฟซในเฟซอะไรแต่เองก็ไม่เคยลงเฟซหรอกแต่ว่าพวก นุ่นเขาลงกันไป
อืม
เขามาพวกสารคามหนองคาย มันมีอยู่สามเจ้าอ่ะที่มาติดต่อไว้ตอนนั้นแค่มันหลาย
อืม
เวลาเวลาจะขายขึ้นมาก็ถามสามเจ้านี่อันไหนราคาดีก็สั่งเขามาจับเข้ามา
อื
มาจับเลย
ม
รับทีนึงก็ยี่สิบสามสิบ
เมื่อก่อนเนี่ย
นั่นเด้
ครับ
เขามาไกลเราห้าตัวสิบตัวมันจะคุ้มค่าน้ำมันอะไรเขา
ใช่ ใช่อยู่ มันไม่มาหรอกเนาะเขาไม่มาหรอก
อย่างลพบุรีนี่ยี่สิบตัวนี่โทรปั๊บ
อืม
ต้องมา
ครับ
เขาเอาไส้ยี่สิบโลลง
ยี่สิบโลลงกิโลละเท่าไหร่แถวนี้
วางนั้นมันร้อยหกสิบเดี๋ยวนี้มันเท่าไรไม่รู้
ลุงขายไปหว่างไหนเนี่ย ล่าสุด
ที่ขายไปได้จักเดือนแล้วเนาะวางชุดนี้ชุดนี้ยังออกน้อยๆขายรุ่นรุ่นรุ่นพี่นั่น
ครับ
ขายไป
อืม
คิดว่าจับที่หนึ่งอะคอกนี่ว่างเลยแหละ
<laughs> แล้วก็เลี้ยงล้ออีกเหรอที่นี่
ปล่อยไปอย่างนี้แหละ
คุ้มไหม
มันก็พอได้
พอได้ใช่ไหม
พอได้เพราะว่าอีกไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแต่น้ำมันรถน้ำมันก็แพงแต่เดี๋ยวนี้
อ่า
เพราะว่ายังไม่ได้มีอาหารส่งอาหาร
จับทีมีห้าหมื่นหกหมื่นไหม
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ ยังไม่ได้เลยก็สองสามหมื่น
นี่นี่นี่ออกจากปากลุงอะไรนะ
กรอบ
ลุงกอบอ่าผู้ผู้เลี้ยงแพะโดยตรงครับผม จับทีนี่สี่หมื่นห้าหมื่น
แต่ช่วงนี้มันจะได้พอหมื่นอะไรนี่มันไม่มีแพะจับ
อืม มันไม่มีแพะจับ
ไม่มีหรอก
ครับ
ไม่มีแพะจับ
อืม
รออีก ปีหนึ่งไป
ครับ มีเบอร์โทรไหมลุง
ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์ไม่ชอบยุ่งเลยกับโทรศัพท์
ไม่ไม่เป็นเนาะ อ่าถ้าถ้าถ้าคนอื่นเขาเขาดูคลิปแล้วเขาอยากมามาดูอ่ะเขาอยากมาซื้อมามาตรงไหน
<laughs> ก็นี่แหละมาปากทางคลองไผ่นี่แหละ
มาปากทางคลองไผ่ทางขึ้นเขายายเที่ยงใช่ไหมครับ
ทางขึ้นเขายายเที่ยงหลังลงน้ำไผ่ทิพย์
อ๋อ อ่า หลังลงน้ำไผ่ทิพย์
หลังลงน้ำไผ่ทิพย์
ครับ
เมื่อก่อนมันมีคอกเดียวนี่แหละเขา เขามาไกลๆเขาก็มาถามเขาปากทางเลย
ครับ
เขาก็แวะเข้ามาเลย
อืม
อยู่ที่นานนี่ก็ลูกน้อยเต็มแล้ว ท้องแล้ว
แต่แพะลุงตัวอ้วนดีเนาะ
แค่นี้ ถึง ถึงแม่มันตัวน้อย ขอให้พ่อมันดี ลูกออกมาก็ เปี้ยเลย